สวัสดีครับวันนี้ Mazda นะครับเตรียมกลับมาทวงความยิ่งใหญ่ใน segment Crossover SUV นะครับด้วยการเปิดตัว All New Mazda CX-5 นะครับ เตรียมบุกตลาดอย่างจริงจังในช่วงปลายปี 2567 นะครับ
มีการปรับ ดีไซน์ภายนอกใหม่สปอร์ตโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น ขณะที่ภายใน หรูหราภูมิฐานเหนือระดับนะครับ ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของ New Mazda CX-5 นะครับ เดี๋ยวเรามา ดูการออกแบบในภายนอก
ด้านหน้านะครับดีไซน์ใหม่ทั้งกระจังหน้ากันชนหน้าและกันชนหลังนะครับ มาดูที่ไฟนะครับโปรเจคเตอร์ LED ครับ เปิดปิดสูงต่ำอัตโนมัติ ส่วนกระจังหน้าเป็นสี Piano Black นะครับ ตรงกลางจะเป็นโลโก้ Mazda ครับ ส่วน คิ้วด้านล่างนะครับจะเป็นสีดำ คันที่ผมกำลัง ดูอยู่นี้นะครับจะเป็นสี Polymetal Grey นะครับหรือว่าสีเทา ครับ ตรงนี้จะเป็นรุ่นเครื่องยนต์เบนซินนะครับรุ่น SP นะครับเพราะฉะนั้นตัว กันชนล่างจะเป็นสีดำนะครับแตกต่างจาก สีของตัวรถส่วนรุ่นท็อปหรือว่ารุ่น X รุ่นเครื่องดีเซลนะครับ XDL จะเป็นสีเดียวกันทั้ง ตัวรถและก็ ขอบคิ้วนะครับ ส่วนล้อนะครับจะเป็นล้ออัลลอยนะครับโดยรุ่น S มีขนาด 17 นิ้วกับรุ่น SP 19 นิ้วและรุ่นท็อป XLD จะ 19 นิ้ว นะครับขอบคิ้วจะเป็นสีดำตัดกับสีเทาของตัวรถในรุ่นเครื่องเบนซินนะครับส่วนรุ่นท็อปจะสีเดียวกัน กับตัวรถ ส่วนไฟท้ายนะครับจะออกแบบใหม่เป็น LED Signature ครับ ขอบคิ้วนะครับด้านหลังก็จะดีไซน์ใหม่ มีโลโก้ CX-5 อยู่ด้านซ้ายนะครับ โลโก้ Mazda อยู่ตรงกลางแล้วก็ Skyactiv G ก็คือเครื่องยนต์เบนซิน ส่วน ท่อไอเสียนะครับก็จะ ดีไซน์ใหม่ ด้านซ้ายและด้านขวานะครับ โดยรุ่นท็อปจะมีขนาดใหญ่ขึ้น
เพิ่มความสะดวกสบายประตูท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าพร้อมระบบแฮนด์ฟรีตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยทีเดียวนะครับ
มาดูที่การออกแบบภายในนะครับ ยังเน้นความหรูหราครับมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับพิถีพิถันใส่ใจทุกรายละเอียดครับ โดยใช้วัสดุเกรดพรีเมียมนะครับ พร้อมกับตกแต่งภายในใหม่ด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ และเดินสายลายด้ายด้วยสีน้ำตาลใช้วัสดุตกแต่งภายในแบบ เรียววูด และสีน้ำเงินซาตินโครมนะครับ หรือเบาะหนัง แนป ป้าสีแดง Deep Red นะครับตกแต่งด้วย สีน้ำตาลเข้มในรุ่นท็อปนะครับ นอกจากนี้ยังเสริมความโดดเด่นอีกขั้นนะครับด้วยหลังคาซันรูฟแบบไฟฟ้า ครับนอกจากดีไซน์ใหม่แล้วนะครับ New Mazda CX-5 นะครับยังติดตั้งเทคโนโลยีความสะดวกสบายเพิ่มเติมนะครับตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นจนถึงรุ่นท็อปนะครับ อัป เกรดนะครับทำให้การขับรถเป็นไปด้วยความเพลิดเพลินนะครับไร้ขีดจำกัด รองรับ Wireless Apple CarPlay นะครับ แล้วก็รองรับ Android Auto นะครับ โดยแสดงผล บนหน้าจอสี ตรงนี้ครับ Center Display ขนาด 8 นิ้วนะครับโดย ควบคุมด้วยปุ่ม นี่ครับปุ่ม Center Command นะครับควบคุมอัจฉริยะที่หรูหราและจัดวางในตำแหน่งที่ใช้งานสะดวก ยิ่งขึ้น นอกจากนี้นะครับยังให้ความเพลิดเพลินด้วย ลำโพงบอส 10 ตำแหน่ง รอบทิศทางนะครับ นอกจากนี้ในรุ่นเริ่มต้นนะครับยังมาพร้อมกับระบบควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ ที่พวงมาลัย Sport Paddle Shift ครับระบบเบรกมือแบบ ออโต้โฮนะครับ ไฟส่อง สว่างสำหรับการขับขี่เวลากลางวัน Daytime Running Lights นะครับ เบาะนั่งคนขับ ไฟปรับไฟฟ้าพร้อมระบบปรับไฟฟ้า เบาะดันหลังไฟฟ้านะครับมาตรวัด ความเร็วแบบอนาล็อก กระจกมองหลัง ปรับลดแสงอัตโนมัตินะครับ ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ Dual Zone นะครับ พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ช่อง USB สำหรับชาร์จไฟด้านหน้านะครับ 2 ช่อง แล้วก็ ระบบ Wireless Charge นะครับ
นอกจากนี้นะครับยังมีการปรับช่วงล่างใหม่ทุกรุ่น ลดการสั่นสะเทือนจากภายนอกสู่ภายในห้องโดยสารทำให้การขับขี่สนุกยิ่งขึ้น นุ่มสบายยิ่งขึ้นนะครับ พร้อมเพิ่มระบบ Cruising Traffic Support และ MRCC Stop and Go นะครับปรับความเร็วตามรถคันหน้าแบบอัตโนมัติได้จนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่และความปลอดภัยของทุกคนในครอบครัว New Mazda CX-5 นะครับมาพร้อมกับ 2 ทาง เลือกนะครับเครื่องยนต์ Sky Active ได้แก่เครื่องยนต์ Sky Active G ขนาด 2.0 ลิตร หรือเครื่องยนต์ Sky Active เบนซินมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด Sky Active Light ที่ได้รับการพัฒนาให้สามารถตอบสนองต่ออัตราเร่งได้อย่างดีเยี่ยม ให้พละกำลังสูงสุด 165 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 210 นิวตันเมตร พร้อมระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงแบบ Electronic Direct Injection รองรับน้ำมันเชื้อเพลิง E85 ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง สูงถึง 13.9 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ และอีกเครื่องยนต์หนึ่งก็คือ Sky Active D ขนาด 2.2 ลิตร หรือเครื่องยนต์ Sky Active Clean Diesel มาพร้อมระบบเทอร์โบแปรผัน 2 ขั้นที่สามารถตอบสนองได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ยิ่งขึ้นกว่าเดิมในทุกรอบความเร็ว ทั้งแรงและประหยัดนะครับให้กำลังถึง 190 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 450 นิวตันเมตร พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัตโนมัติ iActive AWD รวมถึงระบบ วาล์ว ไอเสียแปรผันอัจฉริยะ VVT สามารถประหยัดน้ำมันได้ถึง 15.9 กิโลเมตรต่อลิตร ได้รับการรับรองมาตรฐานการปล่อยไอเสียระดับยูโรไฟนะครับและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น ส่วนระบบความปลอดภัยนะครับ New Mazda CX-5 จัดมาครบนะครับโดยระบบต่างๆ เพิ่มความสะดวกสบายและ ระดับโลกนะครับ iActive Sense ครบครันนะครับได้ประกอบด้วยระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนนะครับระบบช่วยเตือนเมื่อผู้ขับขี่เมื่อยล้าขณะขับขี่ ระบบเตือนเมื่อรถเบี่ยงออกนอกเลน ระบบ ควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับ แบบ Stop and Go นะครับระบบเตือนเมื่อรถอยู่ในจุดอับสายตาขณะถอยหลัง ระบบเตือนเมื่อรถ อยู่ในจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนนะครับระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับระบบช่วยหยุดรถอัตโนมัติแบบ Advanced หรือ Advanced SCBS ครับระบบช่วยหยุดรถอัตโนมัติขณะถอยหลังนะครับระบบไฟหน้า LED อัจฉริยะ ALS หน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่แบบสีบนกระจกหน้า นะครับหรือว่า Windshield Active Driving Display ช่วยให้ผู้ขับขี่ไม่ต้องละสายตาจากถนนเพื่อความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
ครับ อีกหนึ่งความน่าสนใจนะครับ นอกจากดีไซน์ใหม่นะครับ ก็คือเรื่องราคานะครับ ราคานะครับมีการปรับลดลง 100,000 ถึง 250,000 บาทนะครับ จากราคาที่เคาะไว้เบื้องต้นนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ 1,150,000 บาท ถึง 1,700,000 บาทนะครับ
โดยรุ่น 2.0S ราคาเริ่มต้นประมาณ 1,150,000 ถึง 1,250,000 บาท รุ่น 2.0 SP ราคาเริ่มต้นประมาณ 1,250,000 ถึง 1,350,000 บาท และรุ่น XDL ราคาเริ่มต้นประมาณ 1,600,000 ถึง 1,700,000 บาท
ใครที่สนใจนะครับก็ไปติดตามไปดูได้ตามโชว์รูมของ Mazda ทั่วประเทศครับ